สวัสดีครับพบกับรายการเหนือหุ้นนะครับ ผมเอาหุ้นให้กับ สวัสดี ครับ ท่านผู้ลงทุนที่เข้ามาฟังรายการนะครับสวัสดีครับคุณพี่ดาสวัสดีคุณพี่สุพรเพ็ญ นะครับสวัสดีครับคุณ ทางนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ตลาด TFEX นั้นนะครับเริ่มเทรดกันมาเนี่ยตั้งแต่ปี 2549 นะครับซึ่งในเดือนเมษาเนี่ยนะครับเป็นวันเกิดของ TFEX นะครับ ในที่นี้เนี่ยก็คือ 28 เมษายนนะครับ TFEX ก็จะครบ 15 ปีเต็มแล้วนะครับ วอลุ่มการซื้อขายเนี่ยเติบโตต่อเนื่องแล้วก็มีสินค้าต่างๆมากมายเข้ามาเทรดกันในตลาด TFEX นะครับ เรามาดูภาพรวม ปริมาณการซื้อขายในตลาด TFEX กันดีกว่านะครับตอนนี้ก็เทรดกันมา 15 ปีแล้วนะครับ เรามาดูวอลุ่มการซื้อขายปี 2021 นะครับ ซึ่งเป็นปริมาณการซื้อขายเฉลี่ยต่อวัน นะครับเทียบกับของปีที่แล้วกันนะครับ เรามาดูทีละสินค้านะครับ สินค้าพระเอกนะครับของตลาด TFEX ก็คือ Set 50 Index Future นะครับ ในปีนี้ เทรดเฉลี่ยวันละ 201,850 สัญญาต่อวัน เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ ลดลงไป 14% นะครับ ปีที่แล้ว volume เยอะครับ เพราะว่าดัชนี SET50 แกว่งค่อนข้างแรงมากนะครับ ปีนี้ SET50 Index Future เนี่ยแกว่งตัว น้อยลงนะครับ volume ก็เลยลดลงไปเล็กน้อย เมื่อเทียบกับปีที่ แล้วนะครับ ถ้าเราลองคำนวณ มูลค่าต่อวันครับ เป็นมูลค่าคร่าวๆนะครับว่า SET50 Index Future เนี่ย ก็คือเทรดกันวันละประมาณ 200,000 สัญญานะครับ มูลค่าประมาณ 37,000 ล้านบาทนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากทีเดียวนะครับ เทรดกันมูลค่าประมาณ ครึ่งหนึ่งของตลาดหุ้นของตลาดเซ็ตกันเลยทีเดียว นะครับ อย่างตัวอย่างการใช้ ประโยชน์ที่ดีนะครับของตัว SET50 Index Future เนี่ยนะครับท่านสามารถใช้ดูการคาดการณ์ การเปิดตลาดได้ด้วยนะครับ อย่างตัวอย่างที่ชัดเจนเลยวันนี้ครับ ตอนตลาด TFEX เปิดตอน 9:45 เนี่ย SET50 Index Future เนี่ย เปิด ลบแบ่งอยู่ในช่วงแคบๆบวกลบนิดหน่อยนะครับก่อนที่ตลาดหุ้น ครับ สวัสดีครับ พอดีสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่บ้าน หลุดนะครับ เสียงหายไปต้องขออภัยด้วย กลับเข้ามาใหม่แล้วนะครับ นะครับ เรามาต่อนะครับ ตัว Set 50 The Future เนี่ยก็ยังสามารถประยุกต์ใช้ นะครับ เป็นตัว คาดการณ์ตอนตลาดเซ็ตเปิดได้นะครับ นั่นก็คือ 9:45 เรามาดูว่า Set 50 The Future เนี่ย เปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน เป็นตัวที่จะทำนายตอนตลาดหุ้นเปิดได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวคิดประโยชน์ข้อหนึ่งของการใช้ Set 50 The Future เป็นสัญญาณนำทางนะครับ ทีนี้เรามาดูสินค้า Single Stock Future กันบ้างนะครับ ปริมาณการซื้อขายต่อวันเนี่ย Single Stock Future เทรดกันวันละ 271,000 สัญญานะครับ ปีนี้ปริมาณการซื้อขายต่อวันเนี่ยเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 39% นะครับ ส่วนสินค้าที่เป็นสินค้าโภคภัณฑ์นะครับ เช่น ตัว Gold Future 10 บาทนะครับ ปริมาณการซื้อขาย 7,096 สัญญาต่อวันนะครับ ลดลงไป 33% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ ส่วน GF คือ Gold Future 50 บาทนะครับ ซื้อขายกันวันละ 141 สัญญานะครับ ลดลงไป 62% เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ จะเห็นว่าตัว GF เนี่ยทั้ง Gold Future 10 บาท Gold Future 50 บาทเนี่ยปริมาณการซื้อขายลดลงครับนะฮะแต่ volume เนี่ยไปโผล่ที่ Gold Online Future กันแทน นะครับ อย่างปีนี้ Gold Future 10 บาท เทรดเฉลี่ยกันวันละโดยประมาณนะครับ 1,800 ล้านบาท ส่วน Gold Future 50 บาทเนี่ยเทรดกันวันละประมาณ 180 ล้านบาทต่อวันนะครับ แต่ volume เนี่ยมันเทไปซื้อขายกันเยอะนะครับ ที่ Gold Online ก็คือตัว GO นะครับ ตัว GO เนี่ย Gold Online Future เทรดกันวันหนึ่งเนี่ย 36,000 สัญญาโดยประมาณนะครับ ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 10% นะครับ Gold Online Future เนี่ยถ้าคิดเป็นมูลค่าการซื้อขายต่อวันคร่าวๆนะครับ ประมาณ 19,000 ล้านบาทถึง 20,000 ล้านบาทต่อวันนะครับ ก็เห็นว่า Gold Online Future ตัว GO นั้นได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าตัว GO นั้นเทรดอ้างอิงกับราคา Gold Spot เลยครับ เช่น ตอนนี้ราคา Gold Spot อยู่ที่ 1,780 กว่าเหรียญนะครับ ตัว GO ก็จะมีราคาล้อตามนั้นไปเลยนะครับ โดยที่คนที่เทรด GO นั้นนะครับ ไม่มีความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างเงินบาทกับเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็เลยได้รับความนิยมค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็สินค้าน้องใหม่ครับ Silver Future นะครับ SVF นะครับ เทรดต่อวันประมาณ 984 สัญญาต่อวันนะครับ มูลค่าก็ตกประมาณ 77 ล้านบาทต่อวันนะครับ ก็ยัง volume ของ Silver Future ก็ยังถือว่าไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนมาสินค้าถัดไปครับ Gold D นะครับ Gold D เนี่ยก็คือ Defer Gold นะครับ ซึ่ง Gold D นี้สามารถที่จะส่งมอบเป็นทองจริงได้นะครับ แต่ว่าปริมาณการซื้อขายเฉลี่ยต่อวันเนี่ยน้อยมากนะครับ ประมาณแค่วันละ 3 สัญญานะครับ มูลค่าแค่ประมาณ 2.5 ล้านบาทต่อวันนะครับ ก็ volume ค่อนข้างเงียบหายไปนะครับ เพราะว่าลูกค้านักลงทุนก็ย้ายไปเทรด Gold Online Future กันนะครับ เพราะว่าไม่มีความเสี่ยงเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ ส่วนสินค้าตัวถัดมาครับ ตัว Currency Future ครับ US Dollar Futures นะครับ ปีนี้เนี่ยเทรดกันวันหนึ่งประมาณ 13,000 สัญญาต่อวันนะครับ คิดเป็นมูลค่าประมาณ 400 ล้านบาทต่อวันนะครับ เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วเนี่ย 13% นะครับ USD Future เนี่ยก็มีสภาพคล่องที่ดีนะครับ ให้ลูกค้าสามารถที่จะเข้ามาเทรดเก็งกำไรก็ได้นะครับ หรือจะใช้ US Dollar Future ในแง่ของการที่ประกันความเสี่ยงเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทกับเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าเป็นผู้นำเข้าผู้ส่งออกนะครับ ท่านสามารถที่จะ declare ตัวเองได้ว่าเป็นผู้นำเข้าส่งออก แล้วก็สามารถที่จะมี position limit สามารถถือครอง USD Future ได้มากถึง 50,000 สัญญาต่อลูกค้าหนึ่งท่านนะครับ ซึ่งเป็น position ที่ใหญ่ทีเดียวนะครับนะฮะดังนั้นตรงนี้ก็เป็นเครื่องมือที่จะเลือกนำประยุกต์ใช้ในการประกันความเสี่ยงของอัตราแลกเปลี่ยนได้นะครับ ส่วนสินค้าเกษตรนะครับ เราก็จะมีสินค้าพระเอกนะครับ ตัว JRF Future นะครับ ซึ่งอิงกับตัวราคายางในตลาดโตคอมนะครับ ซึ่งโตคอมก็เปลี่ยนชื่อเป็น JPX นะครับนะฮะตัวตอนนี้เนี่ยตัวสัญญา Rubber นะครับ ก็เทรดกันวันละประมาณ 77 สัญญาต่อวันนะครับ ปริมาณก็ยังไม่ค่อยสูงนักนะครับ ส่วนสินค้าที่เป็น option นะครับ เราก็จะมีสินค้า Set 50 Index Option นะครับ เรามีสินค้าทั้ง Call ทั้ง Put นะครับ เทรดกัน วันละประมาณนะครับ 6,400 สัญญาต่อวันนะครับ ปริมาณการซื้อขายก็ถือว่ามีสภาพคล่องพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะซีรีส์ที่เป็นตัวไตรมาสใกล้สุดนะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมของปริมาณการซื้อขายของสินค้าชนิดต่างๆ ในตลาด TFEX นะครับ ก็จะเห็นว่าตัว Gold Online Future นั้นมีการเติบโตของ volume ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เทรดได้ถึงตี 3ด้วย นะครับ แล้วก็ในอนาคตข้างหน้านะครับ TFEX ก็จะพยายามผลักดันให้เทรดตัว US Dollar Future ในภาคค่ำได้ด้วยนะครับ ก็ต้องรอติดตามกันนะครับ ส่วนตัว Single Stock Future นะครับ ตัวหุ้นอ้างอิงตัวใหม่ๆเนี่ย ทางตลาด TFEX เองก็กำลังจะดำเนินการนะครับ ที่จะเพิ่มตัว Stock Future ตัวใหม่ๆเข้ามา ในตลาดนะครับ ซึ่งก็ติดตามกันได้นะครับ ในแง่ของบริษัทหลักทรัพย์หยวนต้านะครับ เราก็จะมี Paper Power Investing นะครับ ที่จะแนะนำนะครับ ตัวหุ้นอ้างอิงนะครับ ซึ่งในที่นี้เดี๋ยวเราทำมาเป็นตัวอย่างดูกันนะครับ ว่าถ้าเราจะเทรด Block Trade Single Stock Future นะครับสำหรับหุ้นที่ทางฝ่ายวิจัยแนะนำมาเนี่ยนะครับ เราจะลองทำเป็นตัวเลข Simulation กันดูนะครับ ซึ่งหุ้นที่หยิบยกมาในวันนี้เป็นตัวอย่างเนี่ยก็จะมี Advance กับ IRPC นะครับ ถ้าเป็น Paper Power Investing เนี่ย เขาจะแนะนำด้าน long คือด้านซื้อ นะครับ จะไม่ได้ แนะนำทางด้าน Short Sell นะครับ ดังนั้น Paper Power Investing เนี่ยคือหมายถึงด้าน long position นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัว Advance เนี่ยถ้าจะใช้ธุรกรรม Block Trade นะครับ ก็จะมีขั้นต่ำคือ 20 สัญญา นะครับ 20 สัญญานะครับ 1 สัญญาคือ 1,000 หุ้น 20 สัญญาก็เทียบเท่ากับหุ้นคือ 20,000 หุ้นนะครับ IM per block ก็คือ มูลค่าหลักประกันที่ต้องวางเงินหลักประกันเข้ามา ต่อจำนวน 1 block size คือ 20 สัญญานะครับ ก็ต้องวางเงินอย่างน้อยเลย 188,300 บาทนะครับ เราก็ต้องเผื่อค่าคอมมิชชั่นกับค่า VAT ไว้ด้วยนะครับ แต่ยังไงก็ดีเวลาเราเทรด block trade เนี่ยเรามักจะวางเงินหลักประกันเผื่อนะครับ ตัว IM ขั้นต่ำเนี่ย ก็คือขั้นต่ำตามเกณฑ์นะครับ ความจริงเราถ้าเราวางเงินเผื่อเพื่อในแง่ของการบริหารหน้าตักเนี่ยเราจะวางเป็นสัก 2 หรือ 3 เท่าของ หลักประกันขั้นต่ำนะครับ แทนที่จะวางขั้นต่ำประมาณ 190,000 นะครับ ก็อาจจะวางสัก 2 เท่า ครับเช่น 2 เท่าก็ตกประมาณ 300,000 360,000 380,000 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วน gearing อันนี้หมายถึงอะไร หมายถึงอัตราการขยายผลตอบแทนครับ gearing เนี่ย 18 เท่า ก็หมายความว่าถ้าหุ้น Advance ขยับ 1%เนี่ย ผลตอบแทนที่ได้จาก Block Trade เนี่ยจะอยู่ที่ 18 เท่าของ 1%นะครับนะฮะถ้าหุ้นขยับ 1% gearing 18 เท่าก็จะได้กำไรหรือขาดทุนเนี่ยเป็น 18%กันเลยทีเดียวนะครับ เมื่อเทียบกับเงินที่วางหลักประกัน นะครับ แต่ถ้าแน่นอนล่ะถ้าเราวางเงินหลักประกันเพิ่มมากขึ้น กว่า IM ขั้นต่ำเนี่ยตัว gearing มันก็จะลดลงได้นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งครับตัว IRPC นะครับ IRPC เนี่ย Block Trade นะครับ ถ้าจะเทรด Block Trade เนี่ยขั้นต่ำคือ 500 สัญญา 1 สัญญาคือ 1,000 หุ้น ดังนั้น 500 สัญญาคือ 500,000 หุ้น นะครับ ตัวเงินหลักประกันที่วางขั้นต่ำเนี่ย 262,500 บาท เป็นขั้นต่ำนะครับ แต่ส่วนใหญ่เราวาง 2 เท่านะ เมื่อเทียบกับเงินหลักประกันขั้นต่ำนะครับ เพื่อให้มี buffer ของการที่ราคาอาจจะมีการแกว่งตัวนะครับ gearing ประมาณ 7.24 เท่า นะครับโอเค ทีนี้ ในบทวิจัยเนี่ยก็จะให้ทั้งแนวรับแนวต้านมานะครับ ถ้าสมมุติเราทำ simulation ลองดูตัวอย่างครับว่าถ้าเป็นตัว Advance เนี่ยเราลองซื้อที่ support แถวแถว173 แล้วไปขายแถวแนวต้านแถวแถว176.5 นะครับ หรืออย่างตัว IRPC เนี่ยเราลองรอซื้อที่แนวรับแถว 3.76 แล้วไปขายที่ 3.9 ที่แนวต้าน นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองทำตัวอย่างกันขึ้นมาดูนะครับ ตัวอย่างของตัว Advance ครับ ตัว Advance นะครับ สมมุติเราซื้อที่แนวรับนะครับที่ 173 ซื้อเป็น Block Trade นะครับ จำนวนขั้นต่ำคือ 20 สัญญา นะครับ มูลค่าหุ้นอ้างอิงเลย 20 สัญญาคือ 20,000 หุ้นเนี่ย ถ้าอยู่ที่ราคา 173 เนี่ย มูลค่าหุ้นประมาณ 3,400,000 แต่เห็นไหมครับว่าเราใช้เงินหลักประกันเพียงแค่ประมาณ 188,000 โดยประมาณ ใช้เงินน้อย นะครับ มันก็เลยมี gearing ที่สูงได้ นะครับ ทีนี้สมมุติว่าราคาขยับนะครับไปที่ 176.5 นะครับ และสมมุติเราถือครอง position ของ block trade บนหุ้น Advance เนี่ย ถือไปแค่ ไม่ถึง 4 วัน นะครับ นะคือการทำ block trade เนี่ยจะมีการคิดจำนวนดอกเบี้ย ขั้นต่ำนะครับ คือมีการคิดดอกเบี้ยขั้นต่ำ4 วันนะครับ ถ้าลูกค้าเทรดวันเดียว นะครับ หรือถือไปไม่ถึง 4 วันเนี่ย เราขอคิดดอกเบี้ยขั้นต่ำก็คือ 4 วัน นะครับ ดอกเบี้ยที่เรียกเก็บเนี่ยจะคิดอยู่ที่ 4.75% ต่อปี นะครับ แล้วก็คิดตามจำนวนวันจริง ที่ถือครอง นะครับ นะแต่ถ้าถือครองไม่ถึง4วันเราขอคิดขั้นต่ำดอกเบี้ย4วันนะครับ แล้วก็จะมีตัวขั้นต่ำของดอกเบี้ยด้วยครับว่า ถ้าคิดดอกเบี้ยออกมาแล้วไม่ถึงครึ่งสตางค์ต่อ1หุ้น เราขอคิดขั้นต่ำที่ครึ่งสตางค์ต่อ1หุ้นด้วยนะครับ ในตัวอย่างนี้สมมุติเราซื้อที่แนวรับนะครับ173สมมติว่าซื้อได้สำเร็จนะครับแล้วสมมุติว่าหุ้นเหวี่ยงขึ้นไปที่แนวต้านเป็น 176.5 สมมุติว่าขายได้สำเร็จ นะครับ เราก็จะได้ส่วนต่าง นะครับ 3.50 บาท จากตัว หุ้นอ้างอิงนะครับมีอยู่ 20,000 หุ้น นะครับก็จะได้กำไร ก่อนค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยนะครับส่วนต่างของราคาหุ้นเนี่ยคือ 3.50 บาท มีจำนวนสัญญา20สัญญาคือ 20,000 หุ้น ก็จะได้กำไร 70,000 บาท ก่อนหักค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับนะฮะ ทีนี้มันก็จะมีค่าใช้จ่ายต่างๆครับดอกเบี้ยที่เราเรียกเก็บเนี่ยนะครับบนหุ้นอ้างอิงมูลค่า 3,460,000 เนี่ย นะครับดอกเบี้ยขั้นต่ำเนี่ยคือ4วันนะครับ สมมติลูกค้าถือไปไม่ถึง4วันนะครับก็จะมีดอกเบี้ยจ่ายเนี่ยคำนวณแล้วก็คือประมาณ 1,801 บาทนะครับแล้วก็จะมีค่าคอมมิชชั่นตอนเปิดสัญญามีค่าคอมมิชชั่นตอนปิดสัญญานะครับคอมมิชชั่นตอนเปิดสัญญาเนี่ยประมาณ 3,800 ตอนปิดสัญญาก็ประมาณ 3,900 นะครับคิดค่าใช้จ่ายต่างๆหักออกแล้วนะครับก็จะมีกำไรอยู่ที่ 64,483 บาทอย่างนี้ นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างการคำนวณ simulation ให้ดูนะครับตารางด้านขวามือครับที่เราแสดงตรงนี้ เราจะแสดงให้ดูว่าถ้าราคาหุ้นแกว่ง นะครับถ้าราคาหุ้นแกว่ง ไปอย่างไรแล้วเราจะมีกำไรขาดทุนเท่าไหร่นะครับที่ต่างว่าถ้าเกิดหุ้นอยู่ที่เท่าเดิมคือ173บาทเท่ากับทุนแล้วเนี่ย แล้วเราขายทิ้งที่173เท่าเดิมเนี่ย นะครับ เราก็จะขาดทุน นะครับ ก็จะขาดทุน จาก นะครับค่าใช้จ่ายค่าคอมมิชชั่นแล้วก็ดอกเบี้ยนะครับขาดทุนประมาณ 9,400 บาท แต่ถ้าเกิดหุ้น Advance ขยับขึ้นไป1 tick ซ้ายคือเป็น 173.5 เนี่ย นะครับ เราก็จะเริ่มมีกำไรแล้วหลังจากหักค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับในตัวอย่างนี้ท่านก็จะเห็นว่า ถ้าเกิด เราสามารถที่จะเทรด block trade เนี่ย ด้วยการที่ว่า ขาย หุ้นได้สูงกว่าต้นทุนที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับ แต่แค่ tick size เดียวเนี่ย นะครับเราก็สามารถที่จะเริ่มมีกำไรได้ นะครับแต่ในที่นี้ก็คือจำนวนระยะเวลาการถือครองเนี่ยก็อยู่ในสมมติฐานว่าถือไม่ถึง4วัน นะครับนะเพราะถ้าเราถือนานมากๆเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเนี่ยตัวดอกเบี้ยมันก็วิ่งตามจำนวนวันที่เราถือครอง นะครับ แต่ถ้าเราเป็นการเล่นสั้นเนี่ยนะครับ นะฮะ การขยับ1 tick ซ้ายเนี่ยก็เริ่มมีกำไรได้ นะครับ ซึ่งลูกค้าบางท่านที่เทรดสั้นๆเนี่ย บางทีเวลาใช้หุ้นในการเทรดสั้นเนี่ย นะครับ ก็ มัน ไม่มีการ gearing นะครับ ถ้าท่านเทรดหุ้น ท่านก็ต้องจ่ายเงินเต็มจำนวนนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดท่านเป็นคนที่เทรดสั้น และต้องการเพิ่มพลังการลงทุนเนี่ย นะครับ ต้องการ gearing ให้มากขึ้นเนี่ยนะครับ ตัว block trade เนี่ยก็เป็นเครื่องมือที่ใช้ได้ นะครับ แล้วก็ค่าคอมมิชชั่นที่จ่ายในการทำธุรกรรม block trade เนี่ย นะครับ ถูกกว่าค่าคอมมิชชั่นในการเทรดหุ้นโดยตรงด้วย นะครับ นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นการเทรดสั้นจริงๆ ถือไม่เกิน 4 วันเนี่ย ก็จะเห็นว่าสำหรับตัว Advanced เนี่ย1 tick ซ้ายก็สามารถทำให้ท่านเริ่มมีกำไรได้แล้ว นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วเรามาดูตัวอย่างของ IRPC บ้าง นะครับ ถ้าเป็น IRPC แล้วใช้ Block Trade ในการเทรดเนี่ยนะครับ ก็สมมุติเราซื้อที่แนวรับนะครับ 3.76 ไปขายที่แนวต้าน 3.9 ก็สามารถทำกำไรได้ นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราทำ block trade ของ IRPC เนี่ยขั้นต่ำมันคือ 500 สัญญา คือ 500,000 หุ้น มูลค่าหุ้นอ้างอิงประมาณ 1.8 ล้านบาทนะครับ หลักประกันประมาณ 260,000 นะครับ ถ้าเกิดหุ้นอ้างอิงไม่ขยับไปไหนเลย อยู่ที่ 3.76 เหมือนเดิมเนี่ย เราก็จะขาดทุน นะครับ แต่ถ้า IRPC สามารถขยับได้ 1 tick หมายถึงว่าถ้าเราซื้อที่ 3.76 แล้วไปขายหุ้นอ้างอิงที่ 3.78 ได้เนี่ย แค่ 1 tick นะครับ การขยับของ 1 tick ซ้ายของหุ้นเนี่ยนะครับ เราก็เริ่มมีกำไรแล้ว ถ้าเราใช้ block trade นะครับ อย่างที่ว่าก็คือค่าคอมมิชชั่นของการเทรด block trade เนี่ยถูกกว่าการเทรดหุ้นโดยตรง นะครับ แถมมี gearing เพิ่มพลังการลงทุนได้อีกนะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยถ้าเราเทรดสั้นๆเนี่ย เราเทรดแล้วถือไม่ถึง 4 วันเนี่ย เราก็มีดอกเบี้ยขั้นต่ำที่ 4 วัน ซึ่งถ้าเราถือไม่นานมากเนี่ย ดอกเบี้ยมันก็ไม่ได้เยอะนะครับ ดังนั้นตรงนี้การขยับของหุ้นแม่แค่1 tick size ก็สามารถที่จะ เริ่มมีกำไรได้แล้วตามตารางทางด้านขวามือตรงนี้นะครับ นั่นก็คือเทรด1บล็อกคือ 500 สัญญานะครับ จาก 3.76 ขยับเป็น 3.78 เนี่ย ท่านก็สามารถได้กำไรเน็ตแล้วตกประมาณ 2,900 บาทโดยประมาณนะครับ แต่ถ้าราคาขยับสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ก็ยิ่งกำไรมากขึ้นเรื่อยๆ ตามตารางที่โชว์ผลของการ simulation นี้ให้ดู นะครับ ดังนั้นตรงนี้เองนะครับ ท่านลูกค้าครับสามารถที่จะขอ Excel ตรงนี้จาก IC ของท่านได้นะครับ เราสามารถที่จะคำนวณดูก่อนได้ว่าราคาหุ้นต้องขยับเท่าไหร่นะครับ เราจะได้กำไรเท่าไหร่ หรือถ้าผิดทิศทางนะครับ เราจะมีผลขาดทุนเท่าไหร่ถ้าหุ้นลง นะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะทำ simulation ดูก่อนได้นะครับ นะ ตอนนี้นะครับเรามีตัว Yuanta Navi นะครับซึ่งก็จะมีข้อมูลของ Block Trade นะครับแล้วก็จะมีข้อมูลของ ELN อยู่ใน Yuanta Navi นะครับท่านสามารถเข้าไปดูได้นะครับในแอปพลิเคชัน Yuanta Navi ของเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราคลิกเข้าไปดูตัว Block Trade นะครับ ก็จะมี หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับนะครับ ใน Block Trade เองนี่ก็จะเป็น paper ที่ทาง ฝ่ายวิจัยนะครับ โดยทีมของคุณแชมป์นะครับก็จะ ทำการแนะนำ ตัว Block Trade 2 ตัวนะครับว่าตัวไหนควร long ตัวไหนควร short นะครับอันนี้ก็จะเป็น paper ที่แนะนำธุรกรรม Block Trade ครับ และถ้าเราเลือกเมนูของ ELN นะครับ ก็จะมีบทวิจัย นะครับที่แนะนำว่า ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ ELN ตัวไหนน่าสนใจนะครับก็สามารถที่จะพิจารณาประกอบกับการลงทุนได้นะครับดังนั้นข้อมูลต่างๆเนี่ยท่านลูกค้าก็สามารถที่จะใช้ Yuanta Navi นะครับดูบทวิจัยของ Block Trade แล้วก็ ELN ได้นะครับรวมถึงสินค้าอื่นๆของ Yuanta นะครับก็จะมีรวมกันอยู่ในตัวแอปพลิเคชัน Yuanta Navi นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับ สินค้าในตลาด TFEX นะครับแล้วก็เราพบกันใหม่นะครับในวันจันทร์หน้านะครับเอาวันจันทร์หน้าหยุดนะครับนะฮะเราพบกันใหม่อีก2จันทร์ถัดไปนะครับพบกับรายการเหนือหุ้นได้ใหม่นะครับ สวัสดีครับ